Toyota Fortuner 2012 นะครับ คันนี้ปี 19 เราก็เปลี่ยนจอ Android ไปให้รอบนึงแล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นจอเดิมแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นจอ Android ตัวนั้นเป็นตัวท็อปนะครับ PX6 RAM 4 ROM 64 รุ่นนั้นยังใส่ซิมไม่ได้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งจอเพดานเพิ่ม มาวันนี้นะครับ เมื่อเย็นพี่น้อยโทรมา จอมีปัญหาเข้าไม่ได้และไม่ได้นะครับ ดูวิดีโอคอลคุยกันแล้วก็บอกพี่เปลี่ยนจอใหม่จอพัง ก็งานด่วนครับ อยากได้ก็จัดให้ครับ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ Snap ไม่ใช่ Snapdragon นะครับ UIS 7862S CPU 2.0 RAM 8 ROM 128 หน้าจอแบบ 2K นะครับ อันนี้จอเพดานก็พังมาแล้วด้วยนะครับ ของเดิมเป็นรุ่นนี้ PX6 นี่นะครับ 464 ติดไว้ตั้งแต่ปี 19 นะครับจำได้เลยนะครับ มาติดให้ที่ Big C บางใหญ่ รุ่นนี้เป็น HDMI out นะครับ จอที่เราส่วนใหญ่ ติดตั้งนะครับ จะมี HDMI out เกือบทั้งหมดนะครับ ถ้าปัจจุบันตัวนี้ก็มี HDMI out นะครับไว้ดูกัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบเดิมของรถไม่มีการตัดต่อสาย เพราะก่อนหน้านั้นที่เราติดเราก็ไม่เคยตัดต่อสายนะครับ วันนี้ก็เสียบปลั๊กตรงรุ่นได้เลย เข้ากล้องถอย ก็ทำงานตามเดิมนะครับ เราปรับเส้นหน่อย ปรับเส้นได้นะครับ อยากได้เส้นประมาณไหนก็ปรับเอา มุมกล้องใกล้ไกลตรงนี้เราสามารถปรับได้ มอง ประมาณนี้ อันนี้กล้องเดิมนะครับ ต่อกับปลั๊กเดิมใช้งานได้เลย ตัวจอใส่ซิมได้ ตัวสล็อตซิมก็จะอยู่ไว้ให้ในเก๊ะนะครับ แล้วก็มี USB 2 ช่อง หรือใช้ Hotspot ใช้ Hotspot จากมือถือก็ได้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ FWIP TV นะครับ ก็สามารถใช้ได้ดูในส่วนฟังก์ชันดูฟรีนะครับทีวีออนไลน์
คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน
ช่อง 3 เข้าเกียร์ถอย เสียงก็เบาลงให้นะครับ เล่นต่อเนื่อง
ผ.
เปลี่ยนช่องก็ back กลับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับ จอเป็น QLED จอดำสนิทกลางคืน เนี่ยเราสามารถ sleep จอได้ ลากลงมากดปิดหน้าจอครับ จอจะ sleep ไปนะครับ ถ้าเล่นอยู่เสียงก็จะดังอยู่ตามปกติ เข้าโหมดกล้อง กล้องก็ทำงาน ออกจากโหมดกล้องจอก็ยังดับ แตะหน้าจอกลับมาครับ ผมสลีปจอให้ดู เสียงยังออกนะครับ เข้าโหมดกล้อง Active ขึ้นมา ออกจากโหมดกล้องก็ดับเหมือนเดิม แตะหน้าจอ Active กลับมาใช้งานครับ แบบนี้ หรือดูแอปตัวนี้ก็ได้ครับ Vice Play นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิงก์ดูทีวีเหมือนกัน ก็จะหลากหลายนิดนึง ลิงก์จะมีการเปลี่ยนไปอยู่ตลอดนะครับ ดิจิตอลทีวี ช่อง 3
ของพลโทบุญสินที่ประกาศถึงแผนเกษียณอายุราชการ ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 51 วัน จึงเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าจะยึดครองดินแดนกัมพูชาด้วยกำลัง โดยบอกว่าจะยึดปราสาทตาควายและ
เบื่อจริงๆอีเขมรเนี่ยนะครับ ช่องมีหลากหลายเลยช่อง 8
รวมรายชื่อวัดในพื้นที่และต่างจังหวัดที่รู้จักกันในการ
Workpoint
จิกำลังจะมีความรักครั้งใหม่
ปุ่มนะครับเราถ้าจะใช้ปุ่มกดเราสไลด์จากข้างล่างขึ้นมาก็จะมีแถบปุ่มขึ้นมานะครับ กดปุ่มนี้ก็จะย่อลงไป
เอ้าในครัวไม่อยู่แล้วเหรอ
back
ไม่เป็นไรเชียบเยอะ ให้เขาทำกันบ้างเขา
นะครับ ประมาณนี้ มี Movie Online Music Online นะครับ YouTube ตัวนี้ถ้าคุณเป็นพรีเมียมคุณก็สามารถ เล่นต่อเนื่องได้เลย ร้องข้ามกำแพงค้นหาด้วยคำสั่งเสียง แบบพรีเมียมนะครับ ดันขึ้น ก็จะเต็มจอดึงลงก็จะย่อลงมานะครับ อันนี้ User เป็นพรีเมียมนะครับ ไม่ได้ลงแอปที่เป็นพรีเมียม
สุดยอดมาก
เข้าเกียร์ถอย
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนจ้า โอ้ยทำไมอยู่ที่บ้านไม่มีข้าวกินกันเหรอจ๊ะหรือว่าไง
ใช่ทุกวันนี้ที่รับงานก็มาหาของกินที่กอง
เยี่ยมเยี่ยมเป็นสิ่งเดียวกันกับที่เมียพี่ทำก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
คนล่าหนูก็
แต่ช่วงนี้ข้าวยากหมากมันแพงนึกออกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแพทดูแลตัวเองยังไงเนี่ย
นี่ไง CMF สีเขียว
จ้า
คือจริงๆมีหลายสีแต่แพทดูแล้วสีเขียวน่าจะเหมาะกับบ้านเราที่สุดเวลาจะกินอะไรเดี๋ยวนี้แต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะการใส่ใจเราไม่ค่อยมี
ครับ
โอเค
หลังๆพอเราโตขึ้นมาด้วยความที่เราเริ่มหาความรู้เยอะขึ้น
นะครับออกจากกล้อง ก็ยังเล่นต่อเนื่องเสียงดังตามปกติ
ก่อนจะกินอ่ะ นี่สองคนละพลิกละ อ่านก่อนซึ่งตัว CMF Gynoma 9 Complex เนี่ยนะคะมันก็จะมีตัว
แบ่งหน้าจอ 2 หน้าจอได้ครับ เปิด GPS นะครับ เราสามารถทำการแบ่ง 2 จอได้ใช้ GPS ไปได้ด้วยนะครับรวมทั้งดู YouTube หรือดูอะไรแบ่งครึ่งจอซ้ายขวาได้นะครับเปิด GPS ขึ้นมาก่อน หรือเปิดอะไรก่อนก็ได้ครับไม่มีปัญหา สั่งนำทางนะครับ ไปเซ็นทรัลศาลายา
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
ตัวแอปพลิเคชันทำการค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ
เซ็นทรัลศาลายาอาจปิดแล้วเมื่อคุณไปถึง
แล้วก็นำทาง ให้เรียบร้อย นี้เรากดปุ่มนี้ครับ ตัวย่อแอป แอปที่ถูกกดครั้งแรกเนี่ยมันจะถูกดึงไปทางซ้าย เพราะฉะนั้น
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ถ้าเราจะแบ่งคู่กับ Google Map เนี่ยสมมติ YouTube เราก็ไปเปิด YouTube ก่อน นี่นะครับ เปิด YouTube กดย่อแอป ให้มันอยู่ในหน้า Recent App แบบนี้ แล้วกดตรงหน้าต่าง YouTube ขึ้นไปทางซ้าย ตามมา Google Map ก็จะอยู่ทางขวานะครับ แต่ถ้าเราไปกดแบ่ง Google Map ก่อน Google Map ก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
เสียงก็จะมีการแทรกขึ้นมาตลอด
น้องที่กำลังจะพาน้องปกป้องไปวัดเหรอคะ แล้วทำไมไม่บอกพี่ก่อนคะ พี่จะได้ลาหยุดงานน้องพอใจ จะได้ไปเป็นผู้ปฏิบัติธรรมกับน้องปกป้องเขา
พี่จ๊อบคะ เราไปวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อลดละกิเลสนะคะไม่ใช่มาเพิ่มพูนกิเลส
นี่ก็ดูได้ 2 จอพร้อมกันนะครับ
พี่ก็ลดกิเลสนี่แหละค่ะลดจากการเป็นผัวอีซินดี้
ทั้งซ้ายทั้งขวา เวลาเข้าโหมดกล้อง
แล้วไปเป็นเมียน้องปกป้อง
ก็ภาพตัดเต็มจอเหมือนเดิมนะครับ เสียงเบาให้ออกจากโหมดกล้องก็ทำงาน
พูดไปเขามองพี่อยู่
ปิดหน้าจอได้นะครับ เจ้าไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะ
โอ้ย
ขยายจอใหญ่นะครับกดมันจะมีขีดเล็กๆตรงกลางกดค้าง
ผัวเมียกันไม่ต้องสวัสดีก็ได้ค่ะ
เราลากซ้ายขวาก็จะใหญ่ ถ้าเราลากขวาซ้ายก็ใหญ่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรใหญ่
นี่แต่งตัวไปวัดหรือว่าไปผับเนี่ย
ไปผับครับ
จอ QLED นะครับชัดเจน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวขวา
ปิดแอปก็ย่อแอปแบบนี้ครับ ลากปิดไป กดเคลียร์เรื่องขยะก็จะปิดทั้งหมดเลย YouTube นะครับ อย่างนี้ไปแล้วทีวีไปแล้ว อันนี้เป็น Ufix เป็นแอปดูหนังออนไลน์นะครับ เราก็ติดตั้งไว้เผื่อให้ลูกค้าไปดูหนังเรื่องนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเป็นหนัง กดฟิลเตอร์ แล้วเลือกอีกทีหนึ่งครับ เป็นรับชมฟรี ก็จะเป็นหนัง นะครับที่แบบดูฟรี ฟังก์ชันดูฟรีทั้งหมดเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ก็เลือกรับชมได้ Google Map นำทาง เร็วไวนะครับ จอตัวนี้นะเป็น CPU US 7862S 2.0 RAM 8 ROM 128 นะครับ เพราะฉะนั้นการประมวลผลจะไวนะครับ เปิด Google Map เนี่ยไวมาก แล้วเมื่อแอปเปิดหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็สามารถยังใช้งานได้โดยปกตินะครับ นี่ปึ๊บ เปิดไวเปิดเร็วนะครับ ฟังก์ชัน control โมไลก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่มี CAN bus นะครับ เซตแบบอนาล็อกก็ control ใช้งานได้ครบหมด ขอบคุณพี่น้อยนะครับ ที่ยังคิดถึงกันนะครับ เรียกใช้บริการก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android High Spec นะครับ ก็ติดต่อได้ครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ งานติดตั้งตรงรุ่นเก็บงานให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ